สวัสดีครับสำหรับตัวนี้นะครับ Brooks Caldera 6นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับไซส์ตัวนี้ 42.5 ความยาว 27.5 แนะนำแค่ 270 ใส่เท่านั้นนะครับ รองเท้า trail 270 คู่นี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ใครอยากได้ลองนวัตกรรมใหม่ feel ใหม่นะครับ คู่นี้ถือว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับ Caldera นะครับมือ 1 5,800 บาทนะครับ เป็นโฟมอัดไนโตรเจนนะครับ ตัวนี้ใช้นวัตกรรมเดียวกับตัวออโรรานะครับ6,900นะครับ เป็นตัวกลีเซอริน 20 เลยนะครับ คุ้มค่าสุดๆนะครับ และสภาพเหมือนลูกค้าซื้อมือหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ ต้องลองนะครับสำหรับใครยังไม่เคยลงนะครับ โฟม ดีเอรอฟ V3 นะครับ เป็นโฟมอัดไนโตรเจนนะครับ เบามากครับ เป็นรองเท้า trail ที่ผมบอกเลยว่า เป็นรองเท้า trail ที่เบาที่สุดนะครับ ตั้งแต่ผมจับมานะครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมาเทียบกับ Cashmouth Cashmouth เนี่ยมันเป็นรองเท้า trail ที่เอาไว้วิ่งแข่งขันนะครับ แต่ตัวนี้เอาไว้เป็นตัว support นะครับ เป็นรองเท้าแบบแนว support สำหรับวิ่งยาวๆนะครับคือวิ่งระยะไกลๆวิ่งแบบลุยๆนะครับ คู่นี้ ตอบโจทย์ได้แน่นอนครับ อยากให้ใส่นะ อีกข้างนึงนะครับ นี่ครับ soft เดิมเชือกเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ สภาพคือลูกค้าคือมือหนึ่งนะครับ ไม่เคยผ่านการสวมใส่และใช้งานมาก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไม่มีแบบโอ้โหย่นตรงไหนเลยครับ สวยมากครับ สวยมาก แนะนำจริงๆครับ สวัสดีครับ